นะก่อนอื่นเลยก็กราบสวัสดีนะฮะคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าสำหรับเทรลเลอร์นี้นะ ล็อตสุดท้ายแล้วเทรลเลอร์สุดท้ายที่จะเข้ามาแล้วนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าอาทิตย์หน้าเทรลเลอร์หยุดวิ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวถามเขาเพื่อความชัวร์ แน่นๆครับแน่นๆลงกี่คัน รอบหยุดวิ่งวันไหนครับพี่
น่าจะหมดวันที่ ยี่สิบห้านี่ละมั้ง
เอ้าก็พรุ่งนี้
เพราะว่าผมว่าน่าจะหยุดแล้วแหละ
อ๋อวันนี้อาลงกี่คันพี่
ลงหมดนี่นะครับ
วันนี้เลยเนาะ
ครับ
นะครับก็ยินดีด้วยนะครับโอ้โหสำหรับคนที่กำลังรอรถอยู่นะแล้วมาลุ้นว่าเทรลเลอร์จะลงไม่ลงนะฮะคุณผู้ชม <laughs> มาแล้วนะครับมีของใครกันบ้างเนี่ย เทรลเลอร์สุดท้ายละผมว่าเทรลเลอร์สุดท้ายละเพราะว่า หลายๆคันเป็นคันที่คุ้นๆในส่วนของเลขเครื่องและรุ่นรถอยู่ นะฮะนี่ลงก่อนเลยก็น่าจะเป็นพี่ใหญ่เรานะ วีคลอส อ่ะสมมติผมให้คุณผู้ชมดูแค่ตรงเนี้ย เกียร์อะไรครับเกียร์ธรรมดา ต่อให้ไม่มี โลโก้ตัวนี้ก็รู้ครับว่าเป็นเกียร์ธรรมดานะเพราะว่า ไม่มีเซ็นเซอร์ถ้าเกียร์ออโต้จะมีเซ็นเซอร์ ล็อตสุดท้ายแล้วจ้า อุ้ยตัว M ตัว M ก็มา เทรลเลอร์นี้มีตัว Z ตัว M มีคลอสนะฮะคุณผู้ชม ทั้งหมดเจ็ดคันจริงๆเทรลเลอร์หนึ่งอ่ะ มันจะได้อยู่ประมาณแปด แปดคันนะ แปดคันเยอะที่สุดแปดคัน นะครับ กำลังทำสะพานกันอยู่ มีสีบรอนซ์สีขาวมุกสีดำสีเทาโอเพกหรือเทาแลมโบอันนี้คือเทาแลมโบหรือเทาโอเพกนะคุณผู้ชมบางคนเรียกเทาโอเพกตามชื่อในแคตตาล็อกนะแต่บางคนเรียกติดปากเป็นเทาแลมโบนะครับก็สีเดียวกันสีเดียวกัน ก็เห็นว่า เหมือนกฎหมายน่าจะให้รถบรรทุกมั้งหยุดวิ่งวันที่ยี่สิบหกก็คือวัน อ่า พี่จอดจอดจอดยังไงดีเดี๋ยวนะ พี่จอดเรียงขวางหน้าตรงคันคันที่จอดอยู่ในโรงจอดก็ได้ครับจอดเรียงขวางหน้าไปเลยครับ คันแรกลงแล้วครับคุณผู้ชม ดุดัน สีดำวันนี้ก็มากันสองคนไวหน่อย แล้วเปิดเปิดปีใหม่มาเริ่มวิ่งวันไหนครับพี่
เอ๊ะน่าจะวันที่สี่
อ๋อ ได้หยุดสิบวันเลยเนาะพี่ <laughs> ยาวเลย ผมสามสิบทำงานอยู่ครับพี่ หยุดสามเอ็ดถึงสามนี่ครับเซลล์คนที่ขาย เดี๋ยวดูความเป๊ะของเส้นที่เขาลงนะครับ นี่ เส้นสีแดงนะ เป๊ะมาก เป๊ะมาก ลูกค้ารับวันไหนพี่ยา นี่ คันสีดำนี้ออกยี่สิบเก้านะนี่แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีช่างนะครับ หัวหน้าช่างมาตรวจสอบรถนะครับ มาตรวจสอบรถว่าอ่ารถลงเนี่ยมีริ้วรอยไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะมีการตรวจเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ คือจริงๆจากโรงงานเขาก็เช็คมาแล้ว ทีนี้ทางคนส่งเนี่ยเห็นไหมเขาก็จะถ่ายรูปนะครับ เขาได้เช็คแล้วเอ้ยจากเขาไปเนี่ยเอ้ยมันไม่มีนะตรงนู้นนี้เราก็ต้องมาเช็คซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับแล้วเช็คกันหลายรอบ สามสี่ รอบนะครับ แล้วก่อนส่งมอบก็เช็คอีกนะครับนี่เกรดตัว Z ครับเดี๋ยวดูนะ เวลาเขาถอยนะครับ เขาจะดูแค่ข้างเดียวเลย เพราะมันถ้ามันลงตรงข้างนึงมันก็จะตรงทั้งสองข้างนะจะชิดสีแดงไป นี่ เขาขับแบบชำนาญมาก ผู้ชมดูสีเทา ผมถึงบอกว่าสีเทาอ่ะเป็นสีที่ถ่ายรูปยากเห็นไหมเมื่อกี้ที่เราเห็นนะ พอเวลาออกแดดสีมันสว่างเลยนะ เห็นไหมครับ เวลาออกแดดสีสว่างนะครับ แต่เวลาถ่ายรูปในที่มืดนะ สีเข้มเลย นะครับ สีนี้จะเป็นอะไรที่ถ่ายรูปยากมากๆ ถ้าจะให้เหมือนสีจริง นะครับ เหลือข้างบนอีกสี่คัน คนหนึ่งเอาลงคนหนึ่งถ่ายรูป เดี๋ยวผมดูซิเป็นเกียร์อะไรกันบ้างสองคันนี้ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา คันนี้ก็ธรรมดา อ่ะคุณผู้ชมว่าเขาจะเอาคันไหนลงก่อนอ่ะ แล้วก็ปลดล้อนะ ไม่แน่ใจว่า ปีใหม่ แต่ปีใหม่คงไม่ได้ปล่อยทั้งหมดหรอกครับ ยังมีรถเหลือจอดอยู่บ้างนิดหน่อย แต่ก็ออกเยอะแน่นอน น่าจะเหลือแค่ไม่ถึงห้าคันนะครับ ตั้งแต่นู่นเลยที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยครับ ก็ เดี๋ยวยังไงเราเจอกันใหม่อีกทีหนึ่งคลิปหน้าละกันนะคุณผู้ชมพอดีผมถ่ายตากแดดแล้วโทรศัพท์เตือนความร้อน เลยถ่ายได้ไม่จบคลิปทุกคันที่จะลงในวันนี้นะฮะแต่เอาเป็นว่านะถ้าใครอยากมาดูรถนะครับ มาจับมาจองเดินทางกลับบ้านมาอยู่แถวอำเภอพิมายอยากเข้ามาจองรถพาพ่อแม่มาดูก็อ่ะนี่แหละรถที่มีให้ดูนะครับรีบมาเลยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าทุกคันเนี่ยน่าจะระบายออกในภายในวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบนี้หมดแล้ว นะฮะแต่ยังไงก็โทรมาก่อนเพราะอาจจะไม่หมดทุกคันหรอกนะครับมีให้ดูอยู่ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยละกันนะคุณผู้ชมสวัสดีครับผม